วันนี้จะพาทุกคนนะครับท่องไปในงาน OPPO INNO Day สัมผัสนวัตกรรมใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับ OPPO Find N ที่ไม่มีรอยพับหลงเหลืออยู่แล้ว หรือตัว MariSilicon X ที่ยกระดับการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอบนสมาร์ทโฟนให้ดียิ่งขึ้น และก็ยังมี OPPO Air Glass นะครับผมแว่น Assisted Reality ที่เราสามารถใส่และรับข้อมูลข่าวสารผ่านแว่นตาได้ ซึ่งหนึ่งในนวัตกรรมใหม่นั้นตอนนี้อยู่ในมือเราแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิว OPPO Find N ตัวนี้ด้วย OPPO นะครับได้ทำการจัดงาน INNO Day มา 3 ปีติดต่อกันแล้วนะครับผมโดยในปี 2019 เนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ IoT นะครับ 5G CPE Router สำหรับใช้งานในบ้าน มีแว่น AR ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็น Mixed Reality คือทั้งใส่ทั้งแว่น ซึ่งมันสามารถตรวจจับนะครับมือของเราเพื่อใช้ในการหยิบจับสิ่งของใน Virtual Reality ได้ด้วย ถัดมาในปี 2020 ครับก็เป็นการเปิดตัวคอนเซ็ปต์สมาร์ทโฟนอย่าง OPPO X20 21 ที่มาพร้อมกับหน้าจอม้วนนะครับที่มันสามารถยืดออกมาขยายเป็นหน้าจอใหญ่ได้จากไซส์ปกติธรรมดา เรียกว่าตอนนั้นที่เราสัมผัสเครื่องจริงนะครับก็เล่นทำเอาหลายคนฮือฮาแล้วก็อยากลุ้นให้มันมีการวางจำหน่ายเร็วด้วยนะครับส่วนงาน Inno Day ในปีนี้นะครับผมทาง OPPO ก็ได้เปิดตัวนวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็หลายอย่างเนี่ยเป็น product ออกมาพร้อมให้ใช้งานแล้วนะครับอย่างตัว OPPO Air Glass นะครับจากเดิมที่แว่น AR เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เทอะทะนะครับเวลาใส่แล้วเหมือนกับต้องขึ้นไปขับยานอวกาศ ตอนนี้ก็ถูกปรับย่อขนาดลงมา จนล่าสุดตัว Air Glass ครับสามารถทำให้บางเบาลงมา เหลือเป็นแบบแว่นแปะด้านข้าง ที่หลายคนแซวกันว่ามันคือ Scouter ของ Dragon Ball นั่นแหละครับ
This is impossible!
ก็มันคล้ายจริงใช่ไหมใครแฟน Dragon Ball หรือว่าเป็นคนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันมานะครับ มากดกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะเช็คข้อมูลได้นะครับ ซึ่งรูปแบบการใช้งานนะครับ ก็แค่เอาตัว OPPO Air Glass มาแปะเข้ากับที่ตัวแว่นนะครับที่เป็นเฟรมเหล็ก แล้วก็จะมีส่วนของตัวแม่เหล็กที่ยึดติดกันนะครับ โดยจะทำการควบคุมผ่านการเลื่อนด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ gesture เช่นการพยักหน้าเพื่ออ่านข้อความนะครับ การแจ้งเตือนเข้ามาสามารถดูได้เช็คพวกสภาพอากาศต่างๆ รวมถึงสามารถใช้วัดค่าพลังต่อสู้ได้ด้วย
It's over 9,000!
ไม่ใช่นะมัน Scouter แล้ว สามารถใช้นำทางได้นะครับ อย่างเช่น เวลาเราปั่นจักรยานอะไรแบบนี้ก็สามารถจะมีระบบ Navigation ที่เชื่อมต่อกับ OPPO Smartphone หรือว่าตัวของ OPPO Watch นะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรขึ้นมาพร้อมกับเส้นทางการเลี้ยวแล้วก็ระยะทางขึ้นมานั่นเอง ถัดมาก็คือตัว NPU MariSilicon X นั่นเอง ซึ่งงานพัฒนาตัวชิป NPU ที่บวก ISP นะครับในการประมวลผลเรื่องของการถ่ายภาพ ด้วยการใช้เรื่องของ Neural Engine หรือว่า AI มาช่วยเสริมเนี่ย ซึ่งจะนำมาใช้นะครับในการใช้งานตัวของ Computational Photography นะครับหรือว่าการถ่ายภาพแล้วก็มี AI มาช่วยประมวลผลเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้ครับสมาร์ทโฟนแต่ละคนก็ใช้งานเป็นกล้องอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้มีความละเอียดเพิ่มขึ้น มีสีสันความคมชัดที่ดีกว่าเดิมเนี่ย มันก็ติดข้อจำกัดเรื่องฮาร์ดแวร์บางอย่าง อย่างเช่นตัวของเซ็นเซอร์รับภาพนะครับ เราคงไม่สามารถเอาเซ็นเซอร์ขนาด Micro Four Thirds หรือว่า APS-C มาใช้งานบนกล้องได้แน่ๆครับ เพราะว่าแค่ตอนนี้นะครับเราเอาเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วมาใช้งานเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวเครื่องจะมีความหนามากขึ้น โดยเฉพาะส่วนของชุดเลนส์นะครับบริเวณกล้องนูนขึ้นกว่าเดิมมากเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่านอกจากเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือตัวเลนส์ที่มาใช้งานเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นด้วย ส่งผลให้ตัวเครื่องทั้งหนาแล้วก็หนัก ถ้าถึงตอนนะครับสมาร์ทโฟนแบบมีขนาดอ้วนเทอะทะเนี่ยคงไม่มีคนซื้อไปใช้งานแน่นอน ก็เลยต้องมีการเอาตัวของชิป NPU MariSilicon X นะครับพัฒนาขึ้นมาแล้วก็มาช่วยประมวลผลในการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอนั่นเองครับ ซึ่งชิปตัวนี้นะครับทาง OPPO ก็ได้จับมือกับทาง TSMC นะครับให้ช่วยผลิตให้บนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตรทำให้มีขนาดเล็กมากนะครับแต่ก็ทรงประสิทธิภาพทั้งเรื่องของการรับส่งข้อมูลนะครับภายในตัวชิปเซตและก็ยังประหยัดพลังงานด้วยนะครับถ้าเกิดลองเทียบการประมวลผลระหว่างตัวชิป MariSilicon X เนี่ยกับตัวชิป ISP ทั่วไปนะครับที่ใช้บนสมาร์ทโฟนอย่างเช่นตัวของ Find X3 Pro นะครับก็จะเห็นนะครับว่าการประมวลผลวิดีโอ 4K เนี่ยที่ 2 เฟรมนะครับใช้พลังงานบนตัว Find X3 Pro ไปเยอะมากๆ แต่ว่า MariSilicon X นะครับสามารถ render เฟรมได้ต่อเนื่องมากกว่า และก็ยังใช้พลังงานน้อยกว่าด้วย ถ้าเกิดจะเอาแบบเห็นภาพได้ชัดเจนเลยนะครับผมก็คือการประมวลผลการถ่ายวิดีโอแบบ HDR เนี่ยรอบนี้นะครับจะสามารถทำได้ถึงระดับ 20 บิต เรียกว่าถ้านับเป็น stop นะครับบวกลบก็คือบวกลบ 20 เลยทีเดียวทำให้ตัว Dynamic Range นั้นกว้างขึ้นมากๆนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดได้เยอะขึ้นด้วย ลองเช็คจากตัวอย่างวิดีโอนะครับที่ลองถ่ายเทียบมาก็ได้ระหว่างตัวของ MariSilicon X นะครับที่ OPPO พัฒนาขึ้นมา เมื่อเทียบกับ Find X3 Pro และก็ O13 Pro แล้วเนี่ยวิดีโอที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง ความคมชัดสีสัน และก็detail ของแบบนะครับต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการประมวลผลทันทีนะครับ real time เลยก็คือจากหน้าจอที่กำลังจะกดอัดเนี่ยก็จะเห็นภาพแบบเดียวกันกับวิดีโอที่เราจะได้จากการถ่ายครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวก HDR ส่วนมากแล้ว เรามักจะต้องถ่ายไปก่อนแล้วค่อยมาลุ้นว่าตอนประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยภาพออกมาเป็นยังไงครับ แต่ไม่ใช่กับ MariSilicon X ครับ เพราะว่าเราสามารถจะเห็นภาพจริงที่จะได้หลังการกดชัตเตอร์ หรือว่ากดอัดวิดีโอครับ ซึ่งชิปตัวนี้นะครับ ผมยังไม่สามารถไปลองได้ เพราะเขาบอกว่ามันจะพร้อมให้เราทดสอบกันกับ OPPO Find X รุ่นใหม่ น่าจะเป็น Find X4 Pro หรือเปล่าครับ ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้านะครับ แต่สำหรับสมาร์ทโฟนจอพับนะครับ ที่ทาง OPPO พัฒนาขึ้นมายาวนานถึง 4 ปี มีprototype มากถึง 6 แบบนะครับ สุดท้ายก็มาจบที่เจ้าเครื่องนี้เลยครับกับ OPPO Find N ซึ่งวันนี้ก็จะมา unbox ครับ แกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ พร้อมกับรีวิวนะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ และการใช้งานที่ OPPO พัฒนาขึ้นมาสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับด้วยครับ นี่ครับ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นกล่อง Retail Box ครับที่กำลังจะวางขายในประเทศจีน บอกไว้ก่อนว่ามันจะวางขายในประเทศจีนนะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนครับ เพราะว่าหลายคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าในไทยจะเข้ามาขายไหมนะครับ ผมก็ถามย้ำไปเหมือนกัน เขาก็บอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้น เพราะเหมือนกับว่ายังไม่ได้มีการติดต่อกับทาง Google ครับในการเอา Google Service มาลงบนตัวของ Find N นะครับนะแต่วันนี้ก็ลองมาดูก่อนครับว่าดีไซน์แล้วก็คอนเซปต์กับไอเดียทาง OPPO เนี่ยเลือกพัฒนาจอพับออกมามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดลองเทียบกับตัวกล่องแล้วกับ Samsung ก็จะเห็นว่าความพรีเมียมต่างกัน <laughs> คือรอบนี้ Z Fold 3 นะกล่องแบบว่า มินิมอลเกินไปหรือเปล่านะครับกับ flagship ไงนะครับนี่เห็นไหมครับกล่องมีกลไกนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับแค่เปิดฝาปุ๊บก็จะมีระบบที่ไปดันนะครับตัวกล่องให้มันยกขึ้นมาด้วยกับ OPPO Find N เครื่องนี้ ดูขนาดสิครับนี่คือกลางจอแล้วนะตะมุตะมิมากๆตัวนี้นะครับเป็นสีดำ1ใน3สีที่วางขายนะครับมันจะมีสีขาวใช่ไหมแล้วก็ตัวสีม่วงที่แบบเรืองแสงนะครับแต่ว่าตัวสีดำนั้น special มากครับ มันเป็นสีดำแบบ shimmer ครับ คือมันจะมีเหมือนกับเกล็ดกากเพชรนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังเป็นสีเดียวนะครับที่ฝาหลังเนี่ยเป็น matte นี่ครับไม่มีคราบรอยนิ้วมือ อ่ะเดี๋ยวมาดูของในกล่องนิดนึงก่อนแล้วกันนะโอ้โหนี่คือจะดึงเวลาไปถึงไหนเนี่ย <laughs> อยากเห็นเครื่องแล้ว นี่ครับ ก็แอบมินิมอลนิดนึงเหมือนกันครับกล่องอาจจะดูหรูแต่ว่าพวกของแถมที่ให้มาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องของ รักโลกนะครับลดพวก carbon footprint กำลังมาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับส่วนนี้ก็คือตัวของ charger นะครับเพราะว่าตัวของ Find N เนี่ยรองรับการชาร์จไวนะครับที่33 วัตต์นะครับอันนี้ก็ให้หัวชาร์จมาด้วย แล้วก็สายชาร์จนะครับ Type C หมดแล้วครับแต่ก็คือให้ของมาครบนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆค่ายก็เริ่มจะตัดหัวชาร์จอะไรกันหมดแล้วเหลือแต่สายอย่างเดียวนะครับคราวนี้ก็มาลองตัวเครื่องนะครับว่า จอพับเครื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกที่หลายคนถามแน่นอนว่าในวิดีโอกับงานเปิดตัวเนี่ยเขาแอบซ่อนเอามุมที่แบบไม่เห็นรอยพับมาให้เราดูหรือเปล่าเหมือนกับหลายรุ่นก่อนหน้านี้ครับที่พยายามจะซ่อนไอ้ตัวของจอพับเอาไว้นะครับ นี่ครับลองมาดูกัน คือต้องบอกว่ามองด้วยตาเปล่านี่แทบจะไม่เห็นครับคือถ้ามองอย่างเงี้ยดูไม่ออกเลยนะครับถ้าเอามือไปลูบดูสิโอ้โห แทบไม่รู้สึกครับ คือมันมีนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับ คือถ้าไม่ลากผ่านเนี่ย จะไม่รู้สึกว่าตรงนั้นมันมีเหมือนกับร่องอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่มันบางมากๆ คือต้องบอกว่าเปิดมาครั้งแรกที่งานพร้อมกันครับ ทุกคนก็บอกเฮ้ยมันไม่มีรอยอ่ะ มันหายไปไหนนะครับ หลักการของมันนะครับ คือทาง OPPO เนี่ยเขาเลือกจะให้ตัวหน้าจอนั้น มันพับเป็นลักษณะ water drop หรือว่าหยดน้ำนะครับ ซ่อนไปในตัวของ flexion hinge นั้นครับ เนี่ยครับ พอพับลงไปแล้วเนี่ย จอจะไม่ถูกพับครึ่งแบบนี้ แต่จอจะถูกพับแล้วก็ถูกซ่อนลงไปนะครับ ที่ตัวของกลไกของบานพับด้านล่าง ทำให้เวลากางออกมานะครับ มันก็เลยไม่เหลือรอยพับอยู่ตรงกลางเลย และแบบนี้ไอ้ตรงกลางเนี่ยที่มันพับเป็นหยดน้ำได้อะมันจะนุ่มหรือว่าเป็นมีพื้นที่ว่างในระหว่างใช้งานหรือเปล่าครับ กดแล้วยวบไหม ก็ไม่นะครับ ก็คือทาง OPPO เขาก็มีการบอกว่าเขาใช้ลักษณะของ โครงสร้างโลหะนะครับ เป็นแผงๆไว้ส่วนเนี้ยเหมือนกับว่าให้มันมาช่วยป้องกันไม่ให้ส่วนของหน้าจอมีอาการยวบหรือว่าย้วยลงไปนั่นเอง เมื่อเราทำการพับหน้าจอลงไปนะครับผม นี่ครับขนาดของตัว Find N นะครับ ดูดิ น่ารักปะล่ะ เนี่ยครับคือไซส์มันตะมุตะมิมากบางคนถามว่าเอ๊ะแบบนี้มันเทียบกับ Samsung แล้วไซส์ประมาณไหน เดี๋ยวเทียบไปดู ถ้ากับ C Fold 3 ครับ คุณจะเห็นเลยว่าเรื่องของความสูง ความผอม สเกลหน้าจอแตกต่างกันนะครับ ของ Samsung จะเป็นลักษณะเหมือนกับจอสูงๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ถ้าบางทีเราเปิดแอปพลิเคชัน หรือเปิดโปรแกรมต่างๆนะครับ บางทีหน้าจอมันจะดูผอมๆไปนิดนึงนะครับของ Samsung ใช่ไหมคราวนี้มาดูเรื่องของ ความหนาบ้างนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เท่าที่ลองเทียบด้วยสายตาเนี่ย OPPO หนากว่านิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณของตัวจอพับนะครับ ด้านของบริเวณสันเครื่องเนี่ย OPPO ไม่มีรูนะครับ ปิดสนิทเลยแนบเลยนะครับ ในขณะที่ตัวของ C Fold 3 นั้นเราจะสามารถมองลอด ตรงส่วนนี้ไปได้ เพราะว่าเขาเหลือพื้นที่เอาไว้นะครับสำหรับการพับหน้าจอนั่นเอง และก็จุดที่ต่างสุดก็คือตัวของ รอยหรือว่ากรีซนะครับ บนจอพับนี่แหละนี่ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเทียบกันนะครับ กางออกมาปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยของ C Fold 3 จะเห็นชัดกว่านะครับ แต่ของ Find N นี่คือมองไม่เห็นน่ะ เพราะว่าแค่มือลูบก็ แทบจะไม่รู้สึกเลยครับ มันบางมากๆ มีนิดนึงอ่ะ มีเห็น คือต้องเป็นนิ้วสัมผัสครับจะรู้สึกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเทียบขนาดตอนกางให้ด้วยแล้วกันนะว่ากางมันแล้วสเกลเป็นแบบไหนนะครับ นี่ ของ Samsung ก็ยังเป็นแบบแนวสูงๆนิดหน่อยนะครับ แต่ของ OPPO ก็จะ เป็นไซส์ที่เหมือนกับว่าเอา 2 เครื่องมาต่อกัน คือถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์ความสวยงามเนี่ย ผมมองว่าตัวของ C Fold 3 นะครับ มันน่าจะเป็นลักษณะของผู้ชายผู้ชายแมนๆหน่อยเป็น business นะครับ เป็นทรงแบบเหมือนกับพวก Communicator สมัยพวกที่เป็นแบบ Pocket PC เป็น Nokia อะไรแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์นี้แหละ เป็นเหมือนกับโทรศัพท์ธุรกิจนะครับ ส่วนตัวของ OPPO Find N เนี่ย ผมว่าตัวเครื่องมันไซส์กำลังพอดีนะครับกำลังน่ารักเลยอะ เหมือนอยู่ตรงกลางระหว่าง Fold กับ Flip อะนะครับคือเป็นลักษณะของจอพับที่ได้พื้นที่มากนะครับเวลาใช้งานแล้วก็เวลาพับเครื่องมานะครับสเกลหน้าจอแอปพลิเคชันตัวเครื่อง ก็ยังเป็นลักษณะของตัวสมาร์ทโฟนคือ 18:9 อยู่ นะสเกลแอปสเกลจอเกมพวกนี้นะครับปกติไม่ได้ถูกบีบหรือว่าถูกยืดขึ้นไป สำหรับสัดส่วนนะครับหน้าจอด้านนอกของตัว OPPO Find N นะครับอยู่ที่ 5.9 นิ้วนะครับเป็นอัตราส่วน Full HD นะครับ 18:9 ก็คือ 1972 x 988 นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดกางจอด้านในออกมานั้นก็จะเป็นสเกลนะครับที่ WUXGA นะครับก็คือ 1792 คูณกับ 1920อ๋อเกือบลืมครับอัตรา refresh rate นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าจอด้านนอกอ่ะ60นะครับส่วนจอด้านในครับอัตรา refresh rate ที่ 120 Hz โดยสามารถจะปรับอัตโนมัติตามการแสดงผลหรือว่าคอนเทนต์นะครับตั้งแต่ 1 Hz ถึง 120 Hz ส่วนของชิปเซ็ตนะครับใช้เป็น Snapdragon 888 นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ RAM LPDDR5 นะครับผมมี 2 ขนาดคือ RAM 8 แล้วก็ RAM 12 นะครับส่วนตัว Storage นะครับผมเป็น UFS 3.1 ก็มี 2 ขนาดเช่นเดียวกันคือ 256 นะครับกับตัว 512 แบตเตอรี่ความจุ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวแบบเสียบสายผ่านพอร์ต Type C นะครับที่ 33 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายนะครับที่ 15 วัตต์ด้วย ส่วนชุดกล้องหลัง 3 ตัวของ OPPO Find N นะครับเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับผมเป็น IMX 766 รูรับแสง f1.8 นะครับผมมีเลนส์ 6 ชิ้น พร้อมกันสั่น OIS นะครับพร้อมกล้อง Ultra Wide 16 ล้านพิกเซลนะครับเก็บมุมมองภาพได้กว้างถึง 123 องศา ส่วนตัวกล้อง telephoto นะครับความละเอียด 13 ล้านพิกเซล เป็นระยะซูม optical 2 เท่า ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับความละเอียด 32 ล้านพิกเซล อันนี้มีทั้งด้านหน้าของจอด้านนอกเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดจอด้านในเนี่ยก็จะมีอีกอยู่มุมนี้ครับผมทั้งคู่เนี่ย 32 ล้านหมดเลยครับ ส่วนระบบเสียงก็เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับผมวางไว้ที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับนี่ Dolby Atmos ด้วยนะครับมีช่องถาดซิมนะครับพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้ครับก็ปุ่ม power นะครับพร้อมกับเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ โดยอัตราส่วนหน้าจอของ OPPO Find N นะครับผมถ้าเกิดตอนที่เรากางมาแบบนี้มันจะอัตราส่วนประมาณ 8.4 ต่อ 9 นะครับก็คือจะเกือบเป็น square หรือว่าสี่เหลี่ยมเลยนั่นเองแล้วก็สามารถแบ่งใช้งาน 2 หน้าจอพร้อมกันได้ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับอันนี้คือผมชอบมากๆถ้าเกิดเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วต้องการจะแบ่งหน้าจอนะครับเราก็แค่ทำการใช้ 2 นิ้วนะครับลากตรงกลางแบบนี้ ไง คือลื่นแล้วก็เนียนด้วยนะครับเนี่ยครับเปิดหน้าจอซ้ายขวาได้แบบนี้เลยนะครับง่ายๆสามารถจะเซฟเก็บเป็นแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานคู่กันก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังมีตัวของ Smart Sidebar นะครับให้เราสามารถเลือกใช้งานโปรแกรมต่างๆหรือว่าลากออกมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นก็มีการปรับ UI นะครับให้เหมาะสำหรับการใช้งานบนหน้าจอใหญ่เราแค่ทำการครับใช้ 4 นิ้วนะครับจุ่มลงมาชึบ เห็นไหมกลายเป็นหน้าต่างเหล็กแล้วนะครับ เท่านี้ก็สามารถจะลากไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกแอปต่างๆครับ อย่างเช่นแอปโน้ตนะครับของทาง OPPO เขาก็มีการปรับให้สามารถจะแบ่งหน้าจอซ้ายขวา เพื่อเราสามารถจะได้ดูรายชื่อของโน้ตที่เราเขียนขึ้นมา ส่วนด้านขวาก็จะเป็น preview บทความหรือว่าโน้ตที่เราจดเอาไว้นั่นเองครับ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวของ Flex Form Mode นะครับที่เราสามารถจะพับครึ่งหน้าจอเสร็จแล้วตัวแอปมันก็จะมีการ split นะครับแบ่งส่วนการใช้งานหน้าจอนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเกิดเราพูดถึงตัวแอปกล้องนะครับ Camera App ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราพับหน้าจอครึ่งหนึ่ง เนี่ยครับเมื่อเราพับครึ่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการแบ่ง UI นะครับด้านบนก็จะเป็นส่วนของช่องมองภาพครับด้านล่างก็จะเป็นพวกปุ่มชัตเตอร์ต่างๆ แล้วก็การสลับโหมด ซึ่งตัวของ Flex Form Mode นะครับอันนี้ก็สามารถจะเปิดใช้งานตั้งแต่เราพับหน้าจอครึ่งหนึ่งนะครับในแอปที่รองรับ ส่วนในโหมดกล้องเนี่ยเห็นว่ามีการพัฒนาต่อยอดอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพับลงไปมากกว่า 45 องศานะครับประมาณนี้ ตัวกล้องจะอยู่ด้านล่าง เห็นไหมมาอยู่แบบนี้แทน เพราะอะไรครับ ต้องการถ่ายภาพเสยหน้าไม่ใช่เผื่อเวลาเราไปถ่ายภาพท้องฟ้ากลางคืน ถ่าย time lapse ดวงดาวนะครับ มันก็เลยมีการสลับให้อัตโนมัติว่า ถ้าเกิดเราไปตั้งถ่ายอะ แบบเนี้ยก็จะเห็นวิวท้องฟ้าชัดกว่าถูกไหม มันปุ๊บสลับให้เลยนะครับ เนี่ยครับเรียกว่าทาง OPPO นะครับได้เตรียมการครับในเรื่องของการใช้งานหรือพัฒนา UI ของสมาร์ทโฟนจอพับเอาไว้แล้วนะครับผมก็คือมีทั้งเรื่องการแบ่งหน้าจอมีพวก Flex Form Mode ในการใช้งานแอปต่างๆด้วย แล้วก็ยังมีโหมดที่สามารถใช้ตัวกล้องหลังในการถ่ายเซลฟี่นะครับเพราะว่าเราสามารถจะเลือกปรับนี่นะครับเราสามารถใช้กล้องหลังครับมาช่วยในการถ่ายเซลฟี่บางทีต้องการถ่ายภาพมุมกว้างอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถจะดูภาพจากเนี่ย ได้เลยเห็นไหม แล้วก็มีตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอจาก OPPO Find N นะครับมาให้ชมกันด้วย คือจริงตัวนี้ก็ถือว่าได้เซ็ตกล้องมาไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์หลักเนี่ยก็ตัวเดียวกับ Find X3 Pro เลยนะครับผม แล้วก็มีทั้ง Ultra Wide Telephoto มาครบเลยทีเดียว นี่แหละครับ จัดเต็มมาให้แล้วนะครับ กับการสรุปงาน OPPO INNO Day นะครับ พร้อมกับแกะกล่องรีวิวนะครับ ตัวของ OPPO Find N สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกทาง OPPO ผลิตออกมาวางจำหน่ายนะครับในประเทศจีน <laughs> อันนี้แอบลุ้นมาก ๆ ให้เข้าไทยนะครับ เพราะว่าจากที่ลองจับถือแล้ว ขนาดตัวเครื่องมันกำลังพอดีนะครับผมแล้วก็สเกลหน้าจอก็น่าสนใจด้วยนะครับ ยังไงตรงนี้ก็คงฝากย้ำอีกทีหนึ่งกับทาง OPPO Thailand นะครับว่าสามารถเอาเข้ามาขายได้ไหม ผมว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมกับราคาที่เปิดตัวในจีนมาเฮ้ยราคาดีมากนะ เริ่มต้นที่ 40,000 กับตัว RAM 8 ROM 256 นะครับ แล้วก็ตัว RAM 12 512 อยู่ที่ประมาณ 40,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ คือชนราคากับบ้านเราพวกฝาพับได้แหละ แล้วก็มีมาขายทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือสีขาวนะตัวนี้ก็เป็นสี glossy นะครับ เช่นเดียวกับตัวของสีม่วงนะครับที่เป็นผิวสัมผัสแบบ glossy เช่นเดียวกันกับฝาหลังที่สะท้อนแสงเปลี่ยนเฉดได้นะครับ แต่ว่าตัวของสีดำนี่แหละนะ เป็น matte พร้อมกับนะครับ shimmer finish นะครับมีเหมือนกับประกายดาวริบระยับอยู่บริเวณฝาหลังนะครับ OPPO Find N ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็ต้องใส่ตรงไหนที่ไม่เกี่ยวกับการวางขาย Find N ในไทยแล้วก็สามารถสอบถามมาได้เลยครับ มาคุยกันเดี๋ยวมาช่วยตอบให้นะครับ อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขนาดมันดูดีมากเลยอะชอบอะ